กดตัวเลยค่ะ
ท้องไปเลยดีเลย
เดี๋ยวไปเจอที่วัด
ทำไมนะ เดินไม่ได้เลยเหรอ
ลุกขึ้นได้นิดหน่อย
ฝึกหลังให้ดี เอาแล้วเขาคือ ทำสักสามร้อยนะวัดไหนก็ได้นะ แต่บ้านที่สองนะ วัดไหนก็ได้อุทิศเจ้ากรรมทั้งหมดก่อน เดินดูเดินเลยเดินให้หมดแล้วไม่ต้องเอา เดิน หายแล้ว ลุกขึ้นนี่เก่งมากพี่
ตั้งใจแรงหน่อย
อ่าเดินทีละก้าวนะเดินทีละก้าว
แรง
เดินก้าวขาไม่ได้
เบาหลังเบาอะไรหมดแล้ว นี่ทีละนิด นะครับ อ่าครับผม
หา
นี่ นี่
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
ลงไป นี่เก่งมากนี่ นี่ อ้าวพอแล้วเดินได้แล้วไปไปทำบุญอย่างเดียวไปนั่งสบายๆพี่ไปนู่นหันหลังไปนั่งไป เออ นี่ เอาคนต่อไปใช่
ขาไม่มีแรงมันไม่ชาด้านซ้าย
พอนะป่านะ
ครับผม
เออไปทำบุญนะวัดไหนก็ได้
จ้ะ
ทำสักสามร้อยใช่ไหม
จ้ะ
วัดไหน โอ้งูกบมดปวกเต็มเลย
ถึงนี่เลย
เออ
เป็นมานานแล้วเนี่ยตั้งสี่ปีแล้วเนี่ย
จ้ะ เดินได้ไหมป๋า
เดินได้อยู่
เดินเดินได้ ไม่ใช่ไม้เท้าใช่ไหมจ้ะจ้ะ
ยังไม่เท้าครับ
ทำสามร้อยเหมือนกันเท่ากับพี่เขาหน้าวัดไหนก็ได้นะป๋าเดินเจ้ากรรมทั้งหมดนะ อัดพลังให้เต็มแล้วนะ
มาทำที่นี่แหละครับ
เอามาที่วัดนี่
วัดใกล้บ้านเรา
นี่เราช่วยฟรี
ครับผม
อ่ะป๋าเข้ามา
รอในบ้าน
โทษนะมานะก่อนนะ อ้าวป๋าเดินไม่ต้องใช้ไหมครับปล่อย เดินลุก ลุก
ใจหน่อย
หาทำไม่ได้ผมมีไม่มีแรง
อ่ะลุกก่อน
ไม่มี
ลุก นี่ นั่นแหละ ไป ปล่อยมือแล้วนะ
ปล่อย
เห็นไหมสบายแล้ว เดินป๋า อัดพลังให้แล้วโอ้เดินไวแล้วนะ อ้าวนี่หายไว
ไม่ต้องใช้ไม้เท้า
เออไม่ต้องใช้แล้ว อ่ะต้องรีบไปทำบุญนะรีบไปทำบุญนะไปไปไปนั่งสบายๆนะอ้าวนั่งเดินกลับก็ได้อ้าวไม่ต้องกลัว
ครับครับครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะ
เออหายไวเดินได้แล้ว ยังใช้ไม้เท้าเลยทั้งคู่นะ เอาไม้เท้าไปบริจาค
นี่สองคนเนี่ยสองคนป๋า
สองคนอาจารย์
อ้าว นี่ด้วยนะ
ผมครับผมข้อเข่าแล้วข้อเข่าแล้วก็หลัง
อ๋อ
เอาทั้งตัว
หน่อย
เอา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 
ครับผม ครับ
หลังนี่หลังนี่หลัง
ครับ
เป็นไรเข่าเป็นไร
ครับข้อข้อเข่าเสื่อมมันเดิน
เออ
แก๊บก็แก๊บเดิน
เป็นที่นี่จุดเดียวนี่แหละ
ครับ
มีไรแล้ว ทำสักสามร้อยวันไหนก็ได้นะป่ะนะอุทิศเจ้ากรรมนะ
ครับผมครับครับครับ
เอาผีออกไปแล้วเดิน
ครับผมครับ
ลุก เอาเห็นไหมโล่งแล้วนะ มีแล้ว เขามันหลุดเสกให้เข้าที่แล้ว มีแล้วมาคน
หนูกระดูกทับเส้นร้าวลงขา
จ้ะจ้ะจ้ะ
มือสองข้างเจ็บปวดทรมาน
นะเพาะนะ
แล้วก็ไอ้นี่ด้วย
จ้ะจ้ะ
ตะคริวแล้วก็สะโพกเนี่ยช่วงนี้
ป่าใช่ไปไปเอารถมา
เต็มไปหมดเลย
ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย
ร้าวทั้งตัวเลยพ่อ
วันละสามร้อยนะวันไหนก็ได้นะเจ้ากรรมเจ้ากรรม
จ้า จ้าจ้า
หยอดตู้นี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำที่วัด
อ๋อนี่วัด
นี่เราช่วยฟรี
ครับครับครับ เออเดี๋ยวแวะวัดนิดนึงนะ เออ
ได้ฝากฝากได้
พี่อาจารย์
พ่อเราเป็นอาจารย์เอ้ยเราอิสลาม
สมมติเราเป็นอิสลามใช่ไหมแล้วก็ฝากพี่เขาได้ ฝากเอาเงินฝากพี่เขาทำได้
อ๋อฝากให้เนี่ยไปใส่ที่
อ๋อ
จ้า
วัด
ไปฝากที่วัดก็ได้
เนี่ยไปถึงเดี๋ยวขี่ไปที่วัดอ่ะ
ได้
เออก็ลงเลย
ก็ไปหยอดเลย
ได้ได้วัดใกล้ๆกับนี้นี่
ข้อมือนะปวดอย่างหนักเลยพ่อสองข้างเนี่ย
จ้ะ
คอบ่าไหล่เจ็บไปหมด ล้าวทั้งตัว
อาจารย์มือเนี่ยมันชาอยู่เนี่ย จับไปไม่ได้เลยอาจารย์
ปวดท้องปวดจะสี่
มันชาอาจารย์
ไป
ปวดทรมานอย่างหนัก
รับไป
ตีหัวเข่าตีหัวเข่าให้หน่อยเนี่ยอาจารย์
คานเลย
ขาขานี่ก็
ครับอาจารย์
ขามันไม่มีแรงเนี่ย
ครับ
เส้น หน้าขา
นะไป อ่ะพี่เดินดูเลย
ขอบคุณมากนะคะ
ดูที่ลงไหม อ่ะมีนะตรงหมดนั่น ลองเดินดู
หายหาย
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
เราหายหรือไม่
เห็นไหม
เอาไม่ใช้ไม้เท้าแล้วเหรอ
ใช้ไม่เท้าแล้วนี่เดินปลอ
อาจารย์ขอบคุณมากครับคุณครับผมครับ
ตอนนั้นเดิน
แล้วนี่นะ
อาจารย์นะ
ป๋อเลย
ใช่ใช่แล้ว
เออ
แต่
อ้าว
ขอบคุณ
สักพัก
ให้รวยๆหายไวๆ
อาจารย์ครับผม
สุดยอดเลยพ่อ
นะพี่นะ
ครับครับครับหมาย
ครับขอบคุณมากครับ
หายไวๆพี่ไปทำบุญนะทำบุญนะ
พี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ทำบุญนะ